สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายสิพาเฮ็ดหยังยาย
คั่นผักกะหล่ำจ้ะ
คั่นกะหล่ำเนาะ
กะตวงเก่าละค่ะ เวลาเราสิบ่
ตวง
ใช้ถาดในการ มันสิพอดี เค็มจาง มันสิได้รู้นะคะ มาตามตวงแล้วค่ะเด้อ แต่ว่าถ้าผักนี่เราก็ใส่เกลือเกลือนะ เพราะว่าผักมันมาแนบกับเนื้อเนาะ มันมาแนบกับเนื้อ แบบนี้นะ กะหล่ำเราก็บ่ใส่หลายดอกค่ะ ใส่ส่ำนี้แหละ
ใส่กระเทียมนำบ่ยาย
จ้ะ แล้วก็หอม แล้วเราก็สิได้หอม แล้วก็เปรี้ยวเร็วหอมแล้วค่ะ
ใส่กระเทียมนี่มันสิเปรี้ยว เพราะมันสิเปรี้ยวไวแม่นบ่
เปรี้ยวเร็วจ้ะ เขาก็ใส่ บ่ใส่หลายก็ใส่จักปั้น
เออ โอ้ สูตรเนาะ สูตรไผสูตรมันเด้อพี่น้องเด้อ
ใส่หลายดอก มันเย็นหลาย
ใส่ข้าวพร้อม ใส่กระเทียม
เอาเกลือมาเลยจ้า นี่
ใส่เกลือ เกลือกะตวงคือกันแม่นบ่ยาย
เกลือคือกันค่ะ แล้วก็คั่นใส่ ใส่ให้ตวงนี่คือใส่พอดีเลยนะคะ
สอง สามละ
ใส่อีกหน่อย
ใส่เกลือ ใส่เกลือแล้วเนาะ
เอาถ้วยเอาสวดเลย
เออ
ลงเลยค่ะ บ่ต้องขยำแฮง เพราะว่าผักกะหล่ำเขาสิเละ มัน
ใส่เกลือ ใส่ข้าว ใส่กระเทียม ใส่กระเทียมมันสิเป็นไวบ่ยาย
เป็นเร็ว มันสิเป็นเร็วค่ะ มื้อเช้ากินมื้อแลงเลยค่ะ
เออ สูตรเร่งรัดเนาะ
เร่งรัด
แล้วเราต้องใส่น้ำข้าวม่าอีกบ่
ใส่ค่ะ ใส่ เอาใส่น้ำข้าวม่าให้เปรี้ยวเร็ว โบราณเฮาบ่ต้องใส่น้ำส้มสายชูเด้อค่ะเด้อ อยากให้เป็นเร็วนะ เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ ปกติเขาเฮ็ดขายเขาสิใส่น้ำส้มสายชู มันสิเปื้อนลิ้นนะคะ มันสิส้มบ่แซ่บพร้อม
เออ ขยำ ขยำให้เข้ากันเนาะ ขยำ ขยำให้เข้ากัน
ขยำมันดำ เอาน้ำเปล่ามาใส่ผ้าก็ได้ ต้องไปขยำแฮงหรอกค่ะ เพราะว่าเฮาเกลือมันซึมเข้าแล้วมันนะ เฮาบ่ได้ขยำแฮงหรอกค่ะ มันสินิ่ม
เดี๋ยวน้ำมันก็สิออกเองแม่นบ่ยาย
แม่น
แล้วเราก็ใส่น้ำเข้ามาเนาะ
ใส่น้ำเข้ามา เตรียมน้ำใส่กันก่อน ผักหอมกะซ่าง เฮาคั่นส้มผักส้มหยัง เฮาบ่ต้องไปตากแดดดอก
เอาผึ่งไว้เนาะ ผึ่งไว้ เอาเกลือโรยจักหน่อย เดี๋ยวมันก็ยุบเนาะ
แม่น
อันนี้คั่นเดี๋ยวน้ำมันก็สิออกเองพี่น้อง น้ำมันออกแล้วเราก็ไปใส่น้ำข้าวม่าอีกเนาะ คั่นส้มผักแบบบ้านเฮาเนาะ
สูตรเร่งรัดนะคะ บ่ต้องใส่น้ำส้มสายชูยาก ใส่กระเทียมเลย ความเค็มความจางเฮาตวงเอา แล้วมันก็สิพอดีเป๊ะๆเลยค่ะ
เสร็จแล้วล่ะพี่น้อง คั่นเสร็จแล้ว แล้วก็มีแต่ใส่น้ำข้าวม่า แล้วก็เสร็จแล้ว คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะเด้อค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเฮาสิอยากให้เฮาเฮ็ดหยังให้เบิ่งก็จั่งนั่นมาเด้อจ้ะ เดี๋ยวเฮาสิหาเฮ็ดให้เบิ่ง เดี๋ยวยายลาวสิเฮ็ดให้เบิ่ง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ